วันนี้พี่อ้อยพาเพื่อนมาอยู่ที่ตลาดนัดเด้อ อันนี้พี่อ้อยมายืนกินไอติมก็ตรงมุมนี้พอดีนะคะ แล้วก็เห็นภาพมันแบบว่าคนเดินตลาดพี่อ้อยก็เลยเริ่มต้นถ่ายคลิปตรงนี้เลยนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆประมาณสามนาทีนะคะเพื่อนๆ เป็นคลิปฉบับแนวนอน ซึ่งค่อนข้างจะถ่ายลำบากแล้วก็เป็นที่จับตามองของคนเดินตลาด เพราะว่าเขาคงคิดว่าพี่อ้อยถ่าย ภาพไปทำอะไร เพราะว่ามันเป็นแนวนอนก็จะเป็นจุดที่สังเกตได้เนาะไม่เหมือนแนวตั้ง ถ้าแนวตั้งเขาก็จะนึกว่าเราถือโทรศัพท์ประมาณนั้นเนาะถือโทรศัพท์คุย แต่ก็พี่อ้อยก็ตกเป็นเป้าสายตา แต่ตอนนี้พี่อ้อยยืน ระหว่างที่พี่อ้อยยืนกินไอติมตรงใกล้ๆต้นไม้ตรงนี้นะคะ พี่อ้อยก็ได้ถ่ายรูป อาจจะสั่นไปน้อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆพี่อ้อยต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ทำให้ลายตา อันนี้ก็เป็นอ่า ตลาดแล้วก็มีแฟลต ที่อยู่อาศัยของอชาวโรงงานนะคะ โดยรอบตลาดนี้นะคะ อันนี้พี่อ้อยก็เป็นบรรยากาศดีวันนี้ก็คือฝนยังไม่ไม่ตกลงมานะคะ ก็จะรีบถ่ายแล้วรีบกลับที่พักเหมือนกัน เพราะว่า ดูท้องฟ้ามันก็ตั้งเค้ามาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าพี่อ้อยก็ต้องรีบ ถ่ายให้เร็วที่สุดนะคะ ก็เอาเป็นแบบนี้ก็ท้องฟ้ามี เมฆมาเต็มแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ถ่าย อันนี้หน่อยๆนะคะ ก็คือบรรยากาศที่เราหาซื้อของกินก็จะมีของกินเยอะนะคะ แต่พี่อ้อยไม่ได้ซูมไปที่ อ่าของกินให้ให้ชม เพราะว่ามันจะ อ่าเราไม่ได้ไปอุดหนุนแม่ค้าเขาไปถ่ายก็เกรงใจเขาเหมือนกันนะคะ ก็เลยเอาภาพบรรยากาศ อ่าเล็กๆน้อยๆนี่มาให้เพื่อนๆได้รับชมไปนะคะ ในขณะที่พี่อ้อยเดินหาซื้อของกินนะคะ ก็มาที่โซนผักผลไม้แล้วนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นขายลำไยนะคะ ลำไยนี่ก็จะเป็นผลไม้รสหวานก็ทานอร่อยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นภาพชุลมุนของคนเลิกงานแล้วก็จะเดินหาซื้อของกินกันนะคะ พี่อ้อยตัดภาพมาที่เดินกลับห้องกลับที่พักนะคะ ก็เป็นเส้นทางเป็นซอยเล็กๆ ออกจากถนนใหญ่ก็จะเป็นซอยเล็กๆนะคะ ที่มุ่งหน้ามาที่หอพักพี่อ้อยอยู่นะคะนี่นะคะ แต่ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ สีส้มๆนี่ไม่ใช่ แต่ตรงนี้เนี่ยใช่เลยนะคะ ก็จะเป็นหอพักที่พี่อ้อยอยู่นะคะ เป็นเป็นแฟลตก็ไม่หรูหราอะไรห้องเป็นห้องรูหนูของพี่อ้อยเองนะคะ อันนี้พี่อ้อยก็พาชมรูหนูนะคะ พาชมรูหนูของที่พักพี่อ้อย ก็จะพาขึ้นชมจะมองเห็นวิวสะพานพระรามเก้าริบหรี่อยู่ไกลๆนู่นเด้อค่ะ ก็ชั้นสี่ที่พี่อ้อยมายืนอยู่ก็จะเห็นธนาคารกสิกร ถนนพระรามสามอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงที่ เห็นมองเห็นวิวสะพานพระรามเก้านะคะ ที่ ขนานคู่อยู่ตรงนู้นนะคะ ก็จะมองเห็นไกลๆนะคะพี่อ้อยจะขอปิดคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อเพื่อนๆขอบคุณหลายๆจ้า